ลงเขาไปฝั่งนู้นนะพี่
เห็นแล้ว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 
ลงไปทั้งตี้เลยเหรอ
ลงไปแล้วลงไปแล้ว
ใช่ครับใน
อยู่บนเขาเลย
ในตีพิรินเนี่ย
ยังมียังมียังมีอยู่ แตก
นี่จำมา
หนูเลงผม
ข้ามไปก่อนข้ามสะพานไปก่อน มีที่ airdrop เฮ้ย
เดือดคือ ยิงพร้อมๆกับพี่ก๊อฟทำไมพี่ก๊อฟขึ้น kill feed วะ
สไนสไนอยู่ตรงคอสะพาน
ตอนไหนสองอยู่ เรียบร้อยแตกแล้วโอเคแตกแล้วแตกแล้วหมดหมดตี้เลย
ตีข้างหลังมีแม็กส้มอยู่
ชุบเลยครับชุบเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
บนหัวเราเนี่ย
นี่
เอาล่วงอีกข้างหลังข้างหลังข้างหลังมา ข้างหลังมาข้างหลังมาข้างล่างอยู่ข้างล่าง เขาเจ็บแล้วเขาเจ็บแล้ว ชุบผมหน่อย
วงอยู่กับเรา
อยู่ปะ
ควันควัน ไปแล้วไปแล้ว
โดนัทหนึ่ง
แตก
พ่วง สวยพี่ ระวังเขาสลิงข้ามมานะพี่ตัวลูกซองอ่ะ
อืมรู้แล้วรู้แล้ว แตกสไนสไนค้ำสไนค้ำ
โดดโดดอะไรอยู่พี่
มีสไนครับ
มอสมอสช่วยมอสอยู่อยู่ใกล้ๆพี่ก๊อฟไว้นะ
อยู่ข้างล่างเขาอยู่ข้างล่างเขาอยู่ข้างล่าง ปล่อยปล่อยปล่อยให้มันวิ่งไป
เขาเล่นนินจานะเขาเล่นนินจานะเขาขึ้นมาได้ทุกเมื่อนะเขาขึ้นมาได้ทุกเมื่อนะเขาเล่นนินจาบอกก่อน
เอง
โดดไว้โดดไว้แค่นั้นแหละมันไม่มีนั่นแล้วเขาต้องย้อนเก็บวงอ่ะ เอ้า
เจ็บแล้ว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 สมอง
ไม่ไม่มาอยู่ด้วยกัน ตัวเดียวตัวเดียว
เอาแล้วโอ้โหแล้วมันอยู่ตรงนี้
หลังมา
หมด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 ที่เหลือล่างแยก ยิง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 เลย
ลงหนึ่งตัวหน้าผม
สาม
เล่นนินจา
ไปไหนแล้ว
อยู่นี่ หมด
The safe zone is collapsing.
The airdrop is coming.
Perk ไม่มีอะไรสักอันเลยตอนนี้
ขาโดดอยู่ตรงนู้น
มีเสียงปืนนั่นบอทยิงกันอยู่
เอาโดนพี่
Get out of the smoke.
โดนนะโดน
ระวังแล้วพี่ ยังไม่เข็ดยังไม่เข็ด ไม่เข็ด ไม่เข็ด ระวังระวังพี่สวย
ล้มสอง
สวยพี่ สวย วงอยู่นี่วงอยู่นี่ไม่ต้องไปพี่วงอยู่นี่ วงอยู่กับเราวงอยู่กับเรา
เอาคืน
สวย
เอาคืน
เราไปยิงตัดช่วยเขาหรือเปล่า เล่นหายตัวอยู่นะ มีหายตัวแล้วก็เล่นคลื่นด้วย โยนพยายามโยนหมาตรงนี้นะ ตีเนินด้านล่างเพราะพี่รู้สึกว่ามันอาจ ตรงไหนวะไม่เห็นเลย โยนล็อกวง เพื่อนลงไปคุกทัน
หมด
Teams left.
ข้างหลังหมด
ทูทีมสองตัว เมื่อกี้มันขึ้นยังไงวะทำไมมันขึ้นไม่ได้
ไป โอเคอืม
ตายวงตายตัว